ได้เลยนี่คือฮุกภาษาไทยที่แรงดึงอารมณ์ลึกลับ และกระตุ้นความอยากรู้เหมาะสำหรับเปิดคลิป YouTube เพื่อให้คนดูอยากดูจนจบเปลวไฟ คืนหนึ่งในหมู่บ้านชายแดน คบไฟนับสิบสองเข้ามาในบ้านไม้เก่า หญิงที่ซ่อนตัวมาหกปีรู้ทันทีว่า นรกตามมาถึงแล้ว เด็กชายที่นางปกป้องสุดชีวิต มีปานแดงเดียวกับองค์ฮ่องเต้ ความบังเอิญหรือความลับแห่งบัลลังก์คำสาบานเมื่อหกปีก่อนกำลังจะถูกชำระในคืนนี้ และความจริงเพียงประโยคเดียว อาจเปลี่ยนชะตาทั้งแผ่นดิน นางควรสารภาพ หรือยอมเสียทุกอย่างเพื่อปกป้องลูก ถ้าท่านคือองค์ฮ่องเต้ ท่านจะเลือกอำนาจหรือเลือดเนื้อของตนเอง เรื่องราวนี้จะจบด้วยการลงทัณฑ์ หรือการยอมรับที่ไม่มีใครคาดคิด อย่ากระพริบตา เพราะวินาทีสุดท้าย จะทำให้หัวใจท่านหยุดเต้น นางหนีไปคลอดลูกและซ่อนตัวนานหกปีจนองค์ฮ่องเต้ทรงสาบานว่า จะต้องตามนางกลับมาให้ได้ ค่ำคืนนั้น ลมหนาวพัดผ่านกำแพงวัง คบไฟสั่นไหวราวกับหวาดกลัว นางกุมท้องแน่น เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง เสียงกลองยามดังใกล้เข้ามา ทุกลมหายใจคือความเจ็บปวด ทุกก้าวคือความเสี่ยง หากถูกพบนางจะไม่เหลือแม้ชีวิต ประตูไม้เก่าถูกผลักออก กลิ่นดินชื้นและเลือดคละคลุ้ง เสียงฟ้าร้องกลบเสียงครางต่ำในลำคอ เด็กน้อยลืมตาขึ้น เสียงร้องแหลมฉีกความเงียบ นางรีบปิดปากลูกน้ำตาไหลไม่หยุด เช้าวันถัดมา ตำหนักในวังเต็มไปด้วยความโกลาหลองค์ฮ่องเต้ทรงยืนแน่นิ่ง พระพักตร์เย็นชา ดวงเนตรแดงก่ำ พระหัตถ์กำแน่นจนเล็บจิกเนื้อ นางหายไป พร้อมเลือดบนพื้นห้อง พร้อมความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด คำสาบานถูกเปล่งออก เสียงต่ำหนักแน่น ดังก้องทั่วท้องพระโรง หกปีผ่านไป หมู่บ้านชายแดนเงียบสงบ เด็กชายคนหนึ่งวิ่งเล่นท่ามกลางฝุ่นดิน นางมองจากใต้เงาไม้ หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงม้า กลิ่นเหล็กจากดาบทำให้นางขาสั่น คืนหนึ่ง คบไฟนับสิบปรากฏที่ปากหมู่บ้าน เสียงเกือกม้ากระแทกพื้นดังถี่ เด็กชายหยุดยืน ดวงตาใสจ้องตราแผ่นดินบนธง ร่างเล็กสั่นโดยไม่รู้สาเหตุ นางรีบดึงลูกเข้ากอด ได้ยินเสียงประกาศชื่อ ชื่อที่นางพยายามลืมมาตลอดหกปี ฝีเท้าหนักใกล้เข้ามา เงาร่างสูงทอดยาวบนผนังไม้ ลมหายใจของนางติดขัด ประตูเริ่มสั่น เสียงเคาะช้าแต่หนัก และในวินาทีนั้น นางรู้ว่าคำสาบานนั้นกำลังจะเป็นจริง ประตูไม้ถูกผลักเปิด เสียงเอียดดังเสียดหู ควันคบไฟไหลเข้ามาในห้องแคบ กลิ่นเหล็กกลิ่นเหงื่อกลิ่นอำนาจทำให้อากาศหนักอึ้ง นางกอดลูกแน่นจนแขนสั่น เงาร่างในชุดเกราะยืนเต็มหน้าประตู ดวงตาทหารกวาดมองทุกมุม ปลายหอกสะท้อนแสงไฟเย็นเยือก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ต่ำลึกและคุ้นเคย เสียงที่นางฝันร้ายถึงทุกคืน หัวใจนางเต้นแรงจนเจ็บ หูอือ ปลายนิ้วชา องค์ฮ่องเต้ก้าวเข้ามา พื้นไม้ดังลั่นใต้ฝ่าพระบาท สายพระเนตรหยุดที่เด็กชาย ดวงตาคู่นั้น เหมือนกระจกสะท้อนอดีต เหมือนเลือดเนื้อเดียวกัน เด็กชายขยับถอย ลมหายใจติดขัด ร่างเล็กสัมผัสได้ถึงอันตราย องค์ฮ่องเต้ทรงคุกเข่าลง ระดับสายตาเท่ากัน พระหัตถ์สั่นเล็กน้อย ความเงียบกดทับทุกคน ได้ยินเพียงเสียงไฟแตกดังเปรี้ย และเสียงหัวใจของนาง นางก้าวถอยหลัง ส้นเท้าชนผนัง ไม่มีทางหนีอีกแล้ว พระเนตรขององค์ฮ่องเต้เงยขึ้น สบตานางโดยตรง ความเจ็บปวดแล่นวาบ ภาพในอดีตผุดขึ้น คืนฝนตก เสียงร้องไห้ เลือดที่ไม่เคยล้างออกจากความทรงจำ พระสุรเสียงเอ่ยช้า หนักแน่น ทุกคำเหมือนคมมีด นางทรุดลง เข่ากระแทกพื้น มือยังไม่ยอมปล่อยลูก ทหารรอบด้านขยับ ปลายดาบเลื่อนเข้ามา อากาศเย็นจนผิวหนังแสบ เด็กชายเริ่มร้องไห้ เสียงเล็กสั่น สะท้อนก้องในอกนาง องค์ฮ่องเต้หลับพระเนตรชั่วครู่ ลมหายใจยาว เหมือนกำลังกลืนบางสิ่งที่ขมขื่น เมื่อพระเนตรเปิดขึ้นอีกครั้ง ความอ่อนโยนปรากฏเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะถูกกลบด้วยความเด็ดขาด พระหัตถ์ยื่นออกมา ไม่แตะต้อง แต่ใกล้จนรู้สึกถึงความร้อน นางสั่นสะท้าน น้ำตาหยดลงบนพื้นดิน ผสมกับฝุ่นและความกลัว เสียงคำสั่งดังขึ้น ทหารหยุด ทั้งห้องหยุดหายใจ ลมกลางคืนพัดผ่านช่องประตู คบไฟสั่นแรง เงาทุกเงาบนผนังบิดเบี้ยว เด็กชายเงยหน้ามององค์ฮ่องเต้ ดวงตาใสสะท้อนเปลวไฟ เหมือนคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ นางรู้สึกได้ ว่าวินาทีนี้ชะตาของทั้งสามคนกำลังถูกเขียนใหม่อีกครั้ง ลมหายใจของนางขาดห้วง เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น อกแน่นจนเจ็บ องค์ฮ่องเต้ทรงลุกขึ้น เงาร่างสูงใหญ่บดบังแสงคบไฟ ทั้งห้องตกอยู่ในเงามืด พระสุรเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจน เย็นเยียบจนเลือดในกายเย็นตาม ทหารสองนายก้าวเข้ามา ฝีเท้าหนักแน่น พื้นไม้สั่นเบา นางรีบขยับ ร่างกายบังลูกไว้ สันหลังชนผนังจนชา ไม้เก่าครางเบา เศษฝุ่นร่วงลงบนไหล่ กลิ่นอับชื้นยิ่งชัด เด็กชายหยุดร้อง ดวงตากลมโตมองหน้ามารดา เหมือนรับรู้ถึงอันตราย มือเล็กกำชายเสื้อนาง นิ้วเย็นเฉียบ หัวใจนางแทบแตกสลาย องค์ฮ่องเต้ทรงหยุดยืน สายพระเนตรจับจ้องเด็ก นานกว่าที่ใครคาด พระพักตร์ตึงเครียด กรามแข็ง ลมหายใจหนักขึ้น ภาพอดีตไหลย้อน คืนแห่งความหลงผิด คำสัญญาที่ไม่เคยรักษา เสียงฝนในความทรงจำ เสียงร้องไห้ และร่างหนึ่งที่หายไปในความมืด นางหลับตา น้ำตาไหลไม่ขาด รสเค็มติดริมฝีปาก องค์ฮ่องเต้ทรงก้าวเข้าใกล้อีกก้าว กลิ่นเครื่องหอมปะปนกลิ่นเหล็ก ทำให้นางเวียนหัว พระหัตถ์ยกขึ้น ชา มั่นคง ปลายนิ้วเกือบแตะศีรษะเด็ก เด็กชายสะดุ้ง ร่างเล็กสั่นเทา เสียงลมหายใจของทุกคนดังชัด เหมือนโลกหยุดหมุน เหลือเพียงวินาทีนี้ องค์ฮ่องเต้ทรงชะงัก พระเนตรเบิกกว้างเล็กน้อย เมื่อเห็นปานแดงที่ขมับเด็ก ปานรูปเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน เหมือนในกระจก ความเงียบแตกสลาย ด้วยเสียงหายใจแรงขององค์ฮ่องเต้ อกกระเพื่อมชัด ทหารมองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าพูด นางรู้สึกถึงแรงสั่น ไม่รู้ว่ามาจากพื้น หรือมาจากหัวใจตนเอง องค์ฮ่องเต้ทรงเอ่ยพระนามเด็ก เสียงสั่น แทบไม่ได้ยิน เด็กชายเงยหน้า ดวงตาใสสะท้อนแสงไฟ เหมือนยอมรับชื่อที่ไม่เคยรู้ นางลืมตาขึ้น มองภาพตรงหน้า ภาพที่นางกลัวมาตลอดหกปี พระหัตถ์ที่เคยทรงถืออำนาจ สั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ หยดเหงื่อไหลจากขมับ คำสั่งใหม่ถูกเปล่งออก หนักแน่น เด็ดขาด ทหารคุกเข่าพร้อมกัน เสียงเกราะกระทบพื้นดังสนั่น ทำให้นางสะดุ้งสุดตัว องค์ฮ่องเต้ทรงหันมามองนาง สายพระเนตรลึก เต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่นางไม่มีวันหลบหนีได้ คำถามที่ผูกมัดเลือดเนื้อ และความลับที่ถูกซ่อนมานาน ลมหนาวพัดแรงขึ้น คบไฟไหววูบ เงาบนผนังบิดเบี้ยวรุนแรง นางกอดลูกแน่นกว่าเดิม หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ รู้ดีว่านับจากวินาทีนี้ ชีวิตที่ซ่อนอยู่ในเงากำลังถูกลากออกสู่แสงสว่าง ทีละลมหายใจ แสงคบไฟสาดเข้ามาแรงขึ้น เหมือนความจริงที่ไม่อาจปิดบัง เงาของทั้งสามทับซ้อนกันบนผนัง องค์ฮ่องเต้ทรงก้าวถอยครึ่งก้าว พระกราวกับถูกกระแทก ลมหายใจแปรปรวน พระสุรเสียงเงียบงันไปชั่วครู่ ความเงียบยาว จนทหารไม่กล้ากระพริบตา นางเงยหน้าขึ้นช้าดวงตาบวมแดง มองพระพักตร์ที่เคยรักและหวาดกลัวกลิ่นฝุ่นลอยคลุ้งผสมกลิ่นไม้เก่าทำให้หายใจติดขัดองค์ฮ่องเต้ทรงเอ่ยพระนามนางเสียงเบาแต่คมชัดชื่อนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอกความทรงจำไหลบ่ากลับมาคืนที่นางถูกผลักออกจากตำหนักเสียงหัวเราะเยาะและสายตาเย็นชาของผู้คนนางเม้มริมฝีปากแน่นเลือดซึมออกมารสขมกระจายเต็มปากเด็กชายขยับตัวมือเล็กกำแขนมารดาแรงกำแน่นเกินวัยองค์ฮ่องเต้ทรงมองภาพนั้นดวงตาสั่นไหวความโกรธและความเสียใจปะทะกันพระหัตถ์กำแน่นอีกครั้งข้อพระหัตถ์ขาวซีดเหมือนอดกลั้นบางสิ่งเสียงสั่งการถูกกลืนลงคอกลายเป็นลมหายใจหนักก้องในอกทหารนายหนึ่งเผลอกลืนน้ำลายเสียงดังชัดในความเงียบอึดอัดนางรู้สึกได้ ว่าทุกการเคลื่อนไหวอาจเปลี่ยนชะตาทันทีองค์ฮ่องเต้ทรงหันไปมองนอกประตูความมืดด้านนอกลึกและหนาวเหมือนเส้นทางที่นางหนีมาพระสุรเสียงดังขึ้นอีกครั้งไม่แข็งกร้าวแต่หนักแน่นยิ่งกว่าเดิมคำพูดนั้นเหมือนโซ่ที่มองไม่เห็นค่อยๆรัดรอบหัวใจนาง นางสั่นสะท้านเข่าชาแทบทรงตัวไม่อยู่เด็กชายเงยหน้ามององค์ฮ่องเต้สายตาไม่กลัวมีเพียงความสงสัยบริสุทธิ์ภาพนั้นทำให้พระเนตรแดงก่ำลมหายใจสะดุดเหมือนถูกแทงซ้ำองค์ฮ่องเต้ทรงก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้งคราวนี้ช้าลง ระมัดระวัง ระยะห่างหดสั้นกลิ่นเครื่องหอมชัดเจนปะทะกับกลิ่นเลือดแห้งบนเสื้อนางพระสุรเสียงเอ่ยถามคำถามเดียวแต่หนักราวภูเขานางอ้าปากเสียงไม่ออกลำคอแห้งผากเหงื่อเย็นไหลตามขมับหลังมือสั่นหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อทหารรอบด้านรอคำตอบปลายดาบยังชี้ลงแต่พร้อมยกขึ้นทุกเมื่อนางก้มมองลูกดวงตาเด็กสะท้อนความเชื่อใจเชื่อใจเพียงคนเดียวในโลกแรงบีบในอกเพิ่มขึ้น ลมหายใจติดขัดเหมือนจมน้ำลึกนางรู้ดีว่าคำตอบเพียงคำเดียวอาจเปิดประตูนรกหรืออาจเปลี่ยนแปลงบัลลังก์ไปตลอดกาลนางสูดลมหายใจลึกความกลัวค่อยๆสงบลงเหลือเพียงความจริงที่ไม่อาจหนี นางเงยหน้าสบตาองค์ฮ่องเต้ตรงๆดวงตาไม่หลบอีกต่อไปคำตอบถูกเอ่ยออกมา ชัดเจน หนักแน่น ความเงียบแผ่ซ่าน เหมือนหิมะปกคลุมทั้งห้อง ทหารทุกนายก้มศีรษะ องค์ฮ่องเต้ทรงหลับพระเนตร ลมหายใจยาว ความโกรธละลายเป็นความอ่อนล้า พระหัตถ์ยกขึ้น มิใช่เพื่อสั่งลงโทษ แต่เพื่อหยุดทุกอย่าง พระสุรเสียงประกาศ มั่นคง เป็นธรรม เด็กชายถูกดึงเข้ามาใกล้ อยู่ในอ้อมแขนที่อบอุ่น โดยไม่มีความหวาดกลัว นางทรุดลง น้ำตาไหลเงียบ หัวใจที่แบกมานานหกปีได้พักเสียที แสงอรุณสาดผ่านประตู ขับไล่ความมืด ล้างรอยเลือดในความทรงจำ คำสาบานสิ้นสุด มิใช่ด้วยการไล่ล่า แต่ด้วยการยอมรับ ในวันนั้น ความลับกลายเป็นสายใย ความเจ็บปวดกลายเป็นการเริ่มต้น และใต้ฟ้าเดียวกัน สามชีวิตได้ก้าวเดินต่อไป โดยไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป